ตำแหน่งกิ่งของ bonsai หากมันไม่ตรงตามตำแหน่งที่เราต้องการเราสามารถเสียบยอดได้นะครับ เพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเราใช้เลื่อยนะครับ เลื่อย ตอไม้ของเรานะครับ ให้เฉียงตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นใช้มีด แต่งแผลของ bonsai นิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน เรียบสนิท จากนั้นเราใช้ยอดของ กิ่งไม้ที่เราต้องการจะเอามาเสียบนะครับ มาตัดใบออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็ใช้มีดคมๆนะครับ ปาดเป็นปากแหลมๆแบบนี้เตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้มีดนะครับ กรีดที่ตอไม้ของเรานะครับ ลงมาจากแผลลงมาประมาณหนึ่งนิ้วแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็แซะเปลือกไม้ออกนะครับ แซะเปลือกไม้ออกลงตามแนวที่เรากรีดไว้นะครับ เมื่อเราแซะเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ยอดไม้ที่เราต้องการเสียบยอดนะครับ ก็เอาไปเสียบลงไประหว่างเปลือกไม้กับ ต้นไม้ ที่เราแซะไว้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ผมต้องการทำสองยอดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ เทปพันสายนะครับ มาพัน ให้แน่นนะครับ รัดให้แน่นนะครับ เพื่อให้เนื้อเยื่อของ ไม้ ติดกันสนิทนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับ มา ห่อนะครับ แล้วก็ มัดด้วย รัดด้วย ผ้าพันเทป เทปพันสายนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้อากาศไม่เข้าไปนะครับ ป้องกันเชื้อราเชื้อโรค แล้วก็ การการคายน้ำนะครับ แค่นี้ก็เสร็จครับ